ยาสมุนไพรนิ้วในดี
อ่านิ้วในดี
นิ้วในดี
มี สร้างส้ม
ท่านสม
ลูกตำลึงซ่องลูกแก่
ลูตำลึงแก้แก้ซ่องรู
ๆแล้วมาต้มฝานให้ละเอียดอะ
ไฟละเอียด
ต้มแล้วกรองเอาแต่น้ำมันกิน
ต้ม ต้มแล้วกองตะนามกิน
อ่า
รักษาได้แต่นิ้วในดี ถ้านิ้วใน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 ใจอะ
นิ้วในไต
อ่า
เข้ากวางแข็งแล้วนะ
เข้ากวางแข้ง
มาฝนกับหิน
มาฝนกับหิน
แล้ว ให้ได้ตะกั่วไม่คิดนึงนะ
ไม่ได้ว่าไม่คิดนึง
แล้วเอาน้ำต้มน้ำบีบใส่
น้ำสำนักบีบใส่
มันจะฟูเหมือนแต่ขนมถ้วยฟูนะ
อ่า
มันจะฟูเหมือนขนมถ้วยฟูแล้วก็กินเข้าไปเนี่ยนะ เหมือนแต่ก่อนสเลดอ่ะมันจะกลืนลงอยู่ไปเลย
อ่า อ่า
แล้วมันไปห่อไต
อ่า
ไอ้หินปูนนะออกมาทางก้อนเลยนะมันลืมกลมเลย
อ่า เออ
มันจะไปห่อ เพราะว่าเราเหี่ยวออกมานี่ออกทางเลือดทางก้อนเลย
เพราะทางปัสสาวะ
เออ
นี่จริงใช่ไหมเนี่ย
จริงไหม
มีคนเคยใช้ไหม
ก็ ในคุณเราก็บอก
เออ มีคนเคยทำใช่ไหม ได้ผลใช่ไหม
อ่าแล้ว มาอีกอย่างนิ้วนี่ดีเนี่ยมีต้นยา ใต้ใบอะ
ยาไตใบ
เอามันจะกำมันเนาะเยอะๆอะ
เออเออเออ
แล้วหมูสามชิ้นเอ้ยหมูสามชั้น สามชิ้นกันนะต้องนี่ตรงเนี้ยเอามาต้ม
เออ
แล้วกินน้ำมัน
เออ
นั้นมันจะพุ้ย ก้อนนิ้วมันจะพุ้ยออกมาเลย
เออ มี
นิ้วพอเราเหี่ยวเนี่ยมันมันมันจะมี ตอกตะกอนนะ
เออ
อ่า ที่พอเราเป็นที่หมอเขาฉีดยาแล้วหมอเขาฉีดยาหลายๆไขมัน
นี่ เออ
พอเหี่ยวนี่ไขมันนี่ออกมาเนาะ
เนอ
ออกมาโอ้โหใส่ขวดน้ำนี่เรา แบ่งชั้นเลยนะ
เนอ
ข้างล่างนี่เป็นเหมือนตะขี้โคลนนะ
เนอ
เละ